พริกแกงตำเองนะคะ อร่อย แต่ปลาดุกไม่ได้แล่หั่นเอาเลย
คือเขาถ่ายทิ้งไว้เสร็จแล้วเขามาตัดต่อให้ม
ใช่แล้ว
ันสั้น แต่เราทำไม่เป็น
เอา
จริง เรายังไม่เคยลองไง
ตะกี้อีตะกับจังสันเลยอีตะ ตะค่อยนั่งกันมา พอเห็นว่าเป็น
ผู้ใดสิมาถ่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้
ใส่เพิ่มนะคะ
เขาก็ถ่ายปะไว้เสร็จแล้วเขาก็ ตัดต่อ อันนี้พอปลาดุกเปื่อยจั่งใส่ตินั่น
ไม่ต้องรอเปื่อย มันก็ผัดอยู่ในนั้นมันก็ เริ่มจะ
เออ เพราะว่ามะเขือมันเปื่อยช้าอยู่แล้วก็ใส่พร้อมกันก็ได้บ่แม่นติ
ใส่ได้แต่ ปลาดุกมันก็ได้ระดับหนึ่งที่เราไปคั่วกับพริกแกง นี่น้ำขอกแขกขอกแขกถ้าเติมน้ำได้อีกก็คั้นมะพร้าวลงอีกนะคะ ใส่ไปเลย แกงนะคะสงสัยต้องคั้นน้ำ
อันนั้นได้8 นาที อันนี้พวมแต่สิได้นาทีเดียว เดี๋ยวมาดูตอนสุก เดี๋ยวรอดูตอนสุกนะคะ อันนี้ก็รอให้มันสุกก่อน จบข่าวค่ะ
อุ้ยพึ่ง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 หรือมิ้นหรือแตน
จบข่าวค่ะ
พึ่งหรือแตนเนี่ยอยากกินน้ำร้อนเหรอ